ยากตรงไหนเลยวาดอะไรดีวะ
มันจะมีสักกี่ตัวเป็นงี้เอา
เท่านั้นเท่านั้นนี่กดไหมเนี่ย
ไส้เดือน
ไม่กวน
เขาเอาแต่ไฟบินมันเขาไม่ว่าตัวมัน
นก
ไม่ใช่เอาไฟบินมัน
แมงวัน
แมงวัน คุณต้องทายถูกว่านี่คือสัตว์อะไร
สบายมาก
90 วินาทีพร้อมแล้วเริ่ม
มาไทยดีๆลูก อะไรวะนะ อะไรอ่ะ ไส้เดือนอ่ะ
โอ้โหดูสิ ยากตรงไหนอ่ะ
งู
เอ๊ะ
ยากตรงไหนเลยวาดอะไรดีวะ
มันจะมีสักกี่ตัวเป็นงี้เอา
เท่านั้นเท่านั้นนี่กดไหมเนี่ย
ไส้เดือน
ไม่กวน
ข้ามได้นะ
ข้ามข้าม
ข้ามเลยข้ามไปอ้าวต่อ
โอ้นี่ง่าย
เอาดีๆอย่ากดดิ
ผมไม่กวนอยู่แล้ว
กระต่าย
ปะเนี่ย
ได้เหรอ
ดูสิ
อ๋อไก่
ไก่ถูกต้อง ตัวต่อไป
ยีราฟอ่ะ
ดูให้เสร็จก่อนดิ
กวางอ่ะ
กวางถูกต้อง อันต่อไปครับเร็วเดี๋ยวหมดเวลานี่ตัวอะไร
เป็ด แรด
แรดถูกต้องอันนี้ตัวอะไร
นี่ไงพี่แจ็ค
แจ็คเหรอ งู ตัว
ตัวเงินตัวทองถูกต้องครับเอาวาดครับ ภาพต่อไป
งูปลาไหล ไส้เดือน
ไส้เดือนถูกต้อง อันนี้ยากแล้วหมดเวลา
เดี๋ยว อยากดูอันแรกมาก
ไอ้นี่เอ้ยอันแรกอะ
อะไรของ
พี่โน่ทาย
ที่แรกก็จะทายไส้เดือนไส้เดือนไปแล้ว
ไม่ใช่ครับ
เนี่ย
เขาเอาแต่ไฟบินมันเขาไม่ว่าตัวมัน
นก
ไม่ใช่เอาไฟบินมัน
แมงวัน
แมงวัน คนเรามันก็จะคิดหลายๆแบบอะนะคือ
วาดเนี่ยแมงวันเนี่ย
นี่
วาดก่อนเลยเนี่ย
โอ้โหวาดสวยด้วย
อุนจิ
แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ทำไมไม่คิดอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยอย่าไทย
ควายไม่มีนี่แมงวัน
ดาว
ได้แล้ว
ได้ไปกี่คะแนน
ได้ไปทั้งหมด5คะแนน
ก่อนจากการให้ฝาก การติดตามหน่อย
เอาเฟิร์นก่อนเฟิร์นเล่าเรื่องไอ้โปรเจกต์ที่
โอ้ยโปรเจกต์ยังเล่าไม่ได้มันเป็นความลับอยู่แต่ว่ารับประกันเลยว่าอาจจะไม่ได้เป็นเบื้องหน้าละ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเบื้องหลังแล้วนะคะก็อยากให้ติดตามกันด้วยภายในปีนี้แน่นอนติดตามด้วยนะคะแล้วก็มีช่อง YouTube พัดกร Channel นะคะ
นี่ครับขึ้นให้แล้วฮะกด subscribe notification ด้วยนะ
ใช่แล้วก็มีผลงานมีภาพยนตร์ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วปีนี้น่าจะได้ชมกันแล้วก็มีซีรีส์มีละครตามนั้นแล้วก็มีรายการทั่วไปที่ไปออกเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อ้าวแล้วพี่ไทยล่ะครับ
ครับผมก็มี channel YouTube ครับอาไทยครับฝากไว้ด้วยครับแล้วก็มีละครครับนี่ละครแล้วก็เป็นรายการซิทคอมต่างๆครับแล้วก็มี ภาพยนตร์เรื่องนี้ฝากไว้ด้วยแต่ยังบอกไม่ได้
ใช่
อ้าว
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ธรรมดา
ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้
บอกชื่อเรื่องไม่ได้
บอกชื่อเรื่องก็ไม่ได้เดือนไหนเดือนไหนได้ไหมประมาณเดื
ใช่
ไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เหมือนกันแต่ผมเป็นเบื้องหน้า
อนไหน เดือน
อันนี้เขาเล่น
ผมเล่น
โอเคเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับผม